ไปดูคอนเสิร์ตกันค่ะ Let's go
เอาล่ะค่ะทุกคนอยู่กับสไปนะคะ จะพามาดูเบื้องหลังงานของผู้หญิงคนนี้ค่ะ ฟรีนสโรชา และนี่คือเพื่อนพี่น้องของเขานะคะ คุณผู้ชมมาดูค่ะ เบื้องหลังมากยังอยู่กับเกลียวม้วนผมเลยนะคะ อยากให้ผมลอน มาพร้อมกับเพื่อนที่ฉันนะคะ คุณเบลนะคะ แล้วก็ปุณปั้นนะคะ มาเป็นผจกวันนี้ค่ะ แล้วก็เอาม้วนผมออกแล้วก็จะเป็นลอนนะคะ เป็นโปเต้แบบนี้เลยนะคะ เป็นคลื่นน้ำอมูลประหนึ่งคลื่นน้ำเบื้องหลังจริงๆเพราะฉันจะพาไปดู มาเริ่มคนแรกนะคะ ขออนุญาตเปิดตัวด้วยเพื่อนดิฉันรุ่นเดียวกัน แม้ว่าดิฉันจะหน้าแก่นะคะ ผู้ชายคนนี้ คุณเซนนั่นเองค่ะ โอ้ยหล่อมากคนอะไรผิวเป็นแก้วเป็นแสง ต่อมาที่ผู้หญิงคนนี้นะคะเบกกี้ โอ้โห สวยมากมันในชมพูพริง ดิฉันแซวน้องไปด้วยเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
เฮ้ย เซนเซย่า
อ่ะมาดูคนต่อไปเจ๊ใหญ่ของ Idol Factory นะคะ เจลูกน้ำนั่นเองนะคะ หรือพี่ลูกน้ำนะคะ หรือน้องลูกน้ำหรือคุณลูกน้ำเรียกว่าสวยนะ คนไม่ใช่ยุงนะคะอ่ะคนนี้น้องเมโลดี้ขอถ่ายด้วยสักนิดนึงน่ารักเหลือเกิน เจอเจ้าของงานแล้วจ้า ฟรีนสโรชาอยู่นี่ และนางก็ลำมโนราให้ฉันดู ตองแนงตองแนงตองแนงอ่ารู้เลยว่าลูกก็สวยมากอ่ะอีนี่ก็ปั่นเก่งปั่นจักรยานเก่งเขาจ้างมาเป็นพิธีกรมึงจะปั่นไปไหนคะ
ไปแล้วค่ะ ไปตอแหลกัน
เอาละค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะ ก่อนจบขออนุญาตจบด้วยคนนี้โซซัสโซเซคู่จิ้นดิฉันเอง ไม่รู้ว่านางอยากจิ้นกับฉันไหม ต้องไปถามสักนิดหนึ่ง
เจอเลย
<laughs> ไม่ต้องไปเจอแล้วค่ะ เพราะว่าจบแล้วนะคะ คอนเสิร์ตผ่านไปแล้วขอบคุณทั้งสองวันของแฟนคลับน่ารักมาก